ที่พวกนั้นก็อธิบายไม่ได้ครับ หมายความว่าไม่กล้าพูดนั่นแหละครับ คุณไม่สามารถเอาเรื่องบนภูเขาไปใส่ร้ายลุงพลได้เลย ผมบอกได้เลยว่าพวกคุณ ก็รู้ครับว่าคุณพยายามที่จะให้เป็นลุงพลหลายจุด คือผมบอกว่าเลยว่าในโลกนี้ไม่มีคดีไหนหรอกครับ จะกล่าวหาคนหนึ่ง พาเด็กไปไว้บนภูเขาแต่บนภูเขาไม่มีหลักฐานว่าเป็นเขาเลย ไม่มีอะไรหลงเหลือเลย ขนาดจะอ้างขนก็ยังเป็นขนคนอื่น ทุเรศ ถ้าแน่จริงทำไมไม่ให้เป็นขนลุงพลไปซะมันจะได้จบ นะฮะ ไปยังไปอาศัยขนคนอื่นอยู่ <laughs> อุ้ยนะครับขอบคุณมากครับนะฮะเราก็จะมาพูดในเรื่องกรณีของพวกเราเนาะนะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับ การนับถอยหลังแล้วก็ เราเอา สิ่งที่ เราพูดเพื่อย้ำ สิ่งที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะประเด็นนี้นะครับก็คือน้องไปอยู่บนภูเขาได้ยังไง ทำไมจึงให้น้องไปอยู่บนภูเขา คนร้ายเขาต้องการอะไรจึงให้เด็กไปอยู่บนภูเขา มันต้องผ่านอุปสรรคเยอะแยะ นะครับ ไม่ง่ายในการขนาดพยายามบอกว่าเด็กขึ้นไม่ได้หรอกภูเขาลาดชัน แต่คนแบบไหนครับโง่แบกเด็กขึ้นไปบนภูเขา ผมใช้คำว่าโง่ดักดานนะแบกเด็กขึ้นไปภูเขาคือคนโง่ หรือมันมีจุดประสงค์อะไร หรือกลัวคนเห็นข้างล่าง แสดงว่าคนที่ทำเนี่ย มันไม่ใช่คนร้ายแบบธรรมชาติครับ ถ้าคนร้ายแบบธรรมชาติจะเป็นใครก็ได้ครับถ้าเถอฆ่าทิ้งหรือฆ่าหรือทำให้ตายเนี่ยเขาต้องฝังครับ ไม่มีใครปัญญาอ่อนยกขึ้นไป ดังนั้นคนที่มีปัญญาอ่อนยกเด็กขึ้นไปมันต้องมีวัตถุประสงค์บางอย่าง ยากด้วยนะที่จะมาหลอกลวงให้คนเชื่อว่า ไปเจอเด็กอยู่บนภูเขายากด้วยนะ มันต้องเซตระบบไว้ให้ดีแล้วก็พาคนขึ้นไป นะดังนั้นเรื่องนี้เราจะมาพูดกันเฉพาะเรื่องนี้เนาะเราลองฟังสิ่งนี้นะครับนะฮะผมจะใช้เวลาไม่มากนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผู้หลัก ยูทูบเบอร์สายใหญ่ๆครับเขาจะขึ้นนะครับ เพราะถ้าเขาขึ้นมาทุกคนก็ไปดูอยู่แล้วนะฮะ ผมก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับสักครึ่งชั่วโมงเนาะอย่าเพิ่งขึ้นเด้อ นะครับไล่ FC มาดูผมหน่อยนะบอกไปดูอาจารย์หน่อย นะอ่ะมาฟังครับผมใช้เวลาไม่มากครับผมจะพยายามปรับปรุง นะพูดแต่ละเรื่อง อย่าพูดหลายเรื่อง <laughs> นะเอาแต่ละเรื่องให้กระจ่างแล้วก็จบไปเลยนะครับ วันนี้นะครับเรามีขอบคุณแอดโซดานะครับนะที่ หาหลักฐานมาให้เรื่อยๆนะครับ และทุกท่านนะครับที่มีเนาะ นะครับ เรื่องนี้ท่านลองฟังดูนะครับท่านลองฟังดูนะครับผมนะฮะ ใครเอาน้องขึ้นเขา ไปเรื่อยๆแล้วก็วางรองเท้าให้คนหาเจอ เพราะอะไรจึงอยากให้เจอศพ ก็เพราะว่า มัน ที่เคลื่อนไปเพราะว่าเก็บข้างล่างไม่อยู่ มันเป็นการอำพรางอยู่นะครับ มันเป็นการอำพรางเอาไว้แล้วก็ไม่สามารถที่จะไป ขอโลงเย็น ถ้าจะเอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นก็ไม่ได้จะขอโลงเย็นก็ไม่ได้เพราะว่าเป็นการ หลีกเลี่ยงอำพรางคดีอยู่ เกิน 4-5 วันก็พินาศแล้วครับก็อ้วกแตกพอดี ไอ้คนกลัวผีก็กลัวผีอยู่ทำไมกลัวผีครับเพราะเด็กไม่ได้ตายธรรมชาติ ถ้าเด็กตายธรรมชาติก็คือจะ ตอนมีเด็กมีสติก็ลูกเอ้ยไม่สบายอ่ะ เดี๋ยวชาติหน้าค่อยเจอกันใหม่เด้ออ่ะป่วยขนาดนี้มันเป็นเพราะโรค เวรโรคกรรมลูกเอ้ย ขอให้ไปดีนะลูกเด้อเนี่ยแบบเนี้ยมันก็ไม่ติดค้างคาใจ แต่ถ้าเป็นการมีเหตุอย่างเหตุใดที่ผู้ตายอาจจะ มีคำถาม หรือพูดไม่ได้ นะหรือมันจำเป็นต้องให้ตาย เพราะว่า จำเป็นต้องให้ตายเพราะว่ามันได้เงินมาเยอะแล้วสมมตินะครับผมก็วิเคราะห์ สมมติว่าได้เงินมาเยอะแล้วเนี่ย ถ้าทำให้เด็กหายแล้วจะให้เด็กคืนมา ผมคิดว่าคนรับเงินคนบริจาคเงินก็ต้องเอาเงินคืนนี่แหละครับว่ามึงโกหกกู แบบนี้นะแต่ถ้ามันเลย 3-4 วันแล้วก็ เรื่องมันแดงไงคนรู้ทั่วประเทศ มันก็ จะหามุกว่าไปหาเด็กเจออ๋อเข้าไปในป่าแล้วไปเจอเด็ก จะทำแบบ อาจจะทำแบบบ้านอื่นๆแต่มันก็ไม่ได้นะเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเด็กไม่ตาย3 ขวบมันอาจจะพอพูดได้พอ สื่อไปจอ อาจจะพูดว่าน้าคนนั้นแหละน้าคนนี้เอาซวยเลย มันไม่เหมือนเด็กหายไปในป่าเองนะครับ เด็กก็จะ กลัวต้องกอด พ่อกอดแม่กอดนั่นตอนนี้ร้องไห้ เพราะว่าตัวเองรู้ว่าตัวเองพลัดหลงหรือตัวเอง ผิดพลาดเอง พอเข้าใจใช่ไหมฮะ พอเข้าใจนะครับ หรือมันจะมีมากกว่านี้ก็คือ ยังไม่ได้คิดแผนต่อแต่ว่าเด็กตายก่อน นะมันก็จะมี แนวคิดต่างๆแต่เชื่อว่าจะตายแบบไหน มันเหมือนพยายามที่จะ คิดแก้ปัญหาล่วงหน้าคือเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าทุกเรื่อง คือตอนนี้สื่อสารเต็มหมู่บ้านเลยคนเต็มหมู่บ้านเลยมันระแวดระวังไม่ได้แล้ว มึงต้องรีบเอาไปไว้ที่หนึ่งที่ใดก่อนค่อยว่ากันทีหลัง เพราะว่ามันไม่มีใครยอมรับตั้งแต่แรก นะครับถ้าทำผิดพลาดทำไมไม่ยอมรับยอมรับใครจะว่าอะไร นะครับถ้ามันทำผิดพลาด ถูกต้องนะอ่ะฟังเรื่องนี้ครับประมาณสัก30 นาทีนะครับเพราะว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ขึ้นอยู่นะครับเพราะว่า เดี๋ยวท่านอาจจะอยากไปได้ยินได้ฟังคนอื่นพูดนะครับ อาจจะกลัวว่าอาจารย์รีบลงหน่อยหนูจะได้ไปดูคนอื่นนะครับก็ต้องใช้เวลาสัก30 นาทีนะฮะ นะครับ
เรามองหาว่าเอ๊ะความเป็นไปได้คืออะไรมันก็น่าจะเป็นหลักฐานที่ดีพอสมควรเลยแหละ
ลองฟังนะครับ
จากรูปนะคะทุกคนจะเห็นว่าน้องโดนวางเอาไว้ในที่ที่โล่งแจ้งมากนะคะต้นไม้ไม่มีบดบังก้อนหินไม่มีบดบังบริเวณรอบตัวน้องนะคะ นี่จึงเป็นเหตุผลนะคะให้คิดได้ว่าคนร้ายตั้งใจอยากจะให้มีการหาให้เจอได้โดยง่ายเพราะฉะนั้นใครบ้างที่อยากจะให้เจอศพน้องเจอร่างน้องถ้าเป็นคนอื่นทำลายหลักฐานทำลายร่างน้องไปซะน่าจะง่ายกว่านี้นะคะ
ถูกต้องครับ
สิ่งที่กำลังจะพูดนะคะไม่ใช่การกล่าวหาแต่เพียงแต่มองเห็นว่า หลักฐานที่เหลืออยู่กับร่างของน้องที่นอนอยู่ที่ทุกคนเห็นก็คือความอาลัยอาวรณ์ไหมบางครั้งมันอาจจะเกิดจากความไม่ตั้งใจก็ได้ แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วเรามาลองเรียบเรียงดูนะคะว่ามีมุมไหนให้พอได้คิดได้บ้าง ใครบ้างที่จะได้รับประโยชน์จากการเจอร่างน้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ ประโยชน์ตรงนี้ไม่ได้หมายความแค่ว่าทางด้านเงินทางด้าน เงินรับบริจาคหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่เป็นการที่จะได้เอาร่างน้องไปทำบุญเอาร่างน้องไปประกอบพิธีทางศาสนาอย่างถูกต้อง เมื่อถ้าคนร้ายไม่มีความผูกพันอะไรกับตัวน้องคนร้ายก็ไม่มีเหตุจำเป็นอะไรที่จะต้องเอาน้องมาวางในที่โล่งแจ้งเอาน้องไปซ่อนสิคะเอาน้องไปเผาสิคะแต่คุณคนร้ายก็ไม่ทำถูกไหมคุณคนร้ายเลือกที่จะเอาน้องมาอำพรางไว้อำพรางไม่ได้หมายความว่าต้องซ่อนให้แบบมิดชิดเสมอไปอำพรางก็คือการเปลี่ยนวิธีคิดให้คนที่เข้ามาเห็นเฮ้ยศพวางอย่างนี้ต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แน่เลยจริงๆแล้วอาจจะตายมาจากที่อื่นก็ได้ ซึ่งการตายของน้องครั้งนี้นะคะ อาจจะไม่ได้มาจากการตั้งใจฆ่าให้ตาย อาจจะเป็นการพลั้งมือจริงๆก็ได้ แต่อย่างว่านะคะ
ถูกต้อง
ก็ต้องซ่อนศพเอาไว้ก่อนก่อนที่จะมาบนนี้
ชัดเจนมาก ไม่รู้ใครเนี่ยนะครับ
พอเลือดน้องนะคะตกไปอยู่ที่ปลายเท้าไม่งั้นน้องก็ต้องตายแล้วคุณก็ต้องแบกขึ้นมาทันที คุณฆาตกรคะให้สีลองอ่านใจคุณดูนะคะ คุณอาจจะไม่ตั้งใจแต่คุณจำเป็นจะต้องอำพรางเพื่อที่จะปกปิดความผิด เพื่อที่ไม่อยากให้ตัวเองมีความผิดในเรื่องนี้ก็เท่านั้น แต่คุณไม่ได้อยากทำลายน้องให้ถึงขนาดว่าไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด สิ่งที่คุณฆาตกรทำคือการชี้นำให้เจอร่างน้อง ไม่ว่าจะเป็นการทิ้งหลักฐานต่างๆ หรือว่าการวางเอาไว้ให้เห็นได้เด่นชัด มันอาจจะไม่เรียกว่าความเมตตาที่มีต่อน้องนะคะ แต่มุมมองนี้ก็คือคนร้ายมีเจตนาที่จะคืนร่างน้องให้กับครอบครัว เพื่อที่จะกลับไปทำพิธีกรรมทางศาสนา มุมมองนี้น่าจะเป็นความเห็นอกเห็นใจครอบครัวจากคนร้ายมากกว่าที่คนร้ายจะตั้งใจทำร้ายให้ไม่เหลือซาก ถ้าหากคนร้ายเป็นคนอื่น ไม่มีเหตุผลใดที่คนร้ายจะต้องเก็บร่างน้องเอาไว้ให้คนมาเจอ ไม่มีเหตุผลไหนที่คนร้ายจะเสี่ยงวางร่างเอาไว้ให้ตัวเองกลับมาติดกับดักตัวเอง นอกเสียจากว่าเขาได้ทำลายหลักฐานทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว และค่อนข้างมั่นใจว่าตัวเองทำได้ดี หลักฐานอื่นๆที่เหลือก็ค่อยๆเคลียร์ ความแปลกพิสดารอย่างหนึ่งที่คดีนี้นะคะ ที่ประชาชนได้รับก็คือ ความไม่ค่อยเหมือนเดิมในคำพูดที่มีให้สื่อนะคะ จากไม่ว่าบุคคลในครอบครัวหรือบุคคลในตำบลพยานต่างๆ แต่นั่นไม่สำคัญหรอกค่ะมันอาจจะเป็นการสับขาหลอกของเจ้าหน้าที่หรือว่าของตัวเขาเองก็ได้นะคะ สำคัญก็คือว่าถ้าตำรวจถามคำถามเดิม แต่เปลี่ยนวิธีถามคำถามใหม่ โดยต้องเป็นคำตอบเดิมตำรวจยังจะได้คำตอบเดิมอยู่อีกไหม และการตอบคำถามเดิมกับตำรวจแม้จะไม่ใช่คนเดิม คำตอบจากคุณยังใช่คำตอบเดิมอยู่
เนี่ย ตัดมาสั้นๆนะครับ อันนี้ ทำไม คือมีการสับขาหลอกนะพวกเราก็มีการสับขาหลอกนะครับ ทีมทนายก็มีการเขาเรียกว่าอะไรนะ ผมรู้สึกว่าทีมทนายธรรมรังสีเนี่ย รู้แหละเพราะว่าท่านย้ำอีกทีว่าการตายผิดธรรมชาติ แต่เนื่องจาก ในสำนวน ไม่สามารถระบุว่าใครตายไม่สามารถระบุว่าใครทำ ขนาดจะให้ลุงพลเป็นคนร้ายยังไม่สามารถมีพยานว่าลุงพลเป็นคนทำ นี่แหละครับ ดังนั้น ทีมทนายท่านก็เลยยกประเด็นนี้เป็น ถ้างั้นมันก็ไปอย่างนี้สิเนี่ยเด็กขึ้นไปเด็กขึ้นเองได้ด้วยคำว่าเด็กขึ้นเองได้ เด็กขึ้นเองได้ ไม่ได้หมายความว่าจะบอกว่าเด็กขึ้นไปตายนะครับ แต่ว่าเด็กขึ้นเองได้ ก็เมื่อคุณ ไม่บอกว่าลุงพลทำแต่คุณไม่บอก ด้วยหลักฐานนะครับคุณบอกแต่ปาก แต่หลักฐานมันไม่มีว่าใครทำ คุณไม่ คนกลุ่มนั้นไม่กล้าพูดความจริง เมื่อคนกลุ่มนั้นไม่กล้าพูดความจริง เราก็เลยแหย่ไปว่าอ้าวก็เด็กก็ลูกคุณขึ้นไปตายเองอ่ะ ถ้าเด็กขึ้นไปตายเองแม่โดน นี่คือ การ เขาเรียกว่าอะไรนะ การพยายามทดสอบทดลองคนพวกนั้นว่า เขาจะทำยังไง ถ้าจะดึงดันว่าลุงพลเป็นคนทำกับไม่กล้า กับไม่มีหลักฐาน จะมีหลักฐานได้ยังไงเพราะว่าลุงพลไม่ได้ทำ พยานทั้งหมดก็ไม่มีใครบอกว่าเป็นลุงพลทำ แค่ มาพูดปากเปล่ามาเป็นมโนอย่างนั้นอย่างนี้ ศาลไม่ได้มาฟังศาลไม่ได้มาฟังมโนศาลไม่ได้เอามโนไปตัดสิน นะครับไม่รู้ว่ามีใครบอกพวกเขาไหม นะศาลไม่ได้เอาปัญหาส่วนตัวมาตัดสินปัญหาส่วนตัวไม่ได้แปลว่าลุงพล ยกโต๊ะแปลว่าลุงพลต้องฆ่าเด็ก นี่คือความสับเพ่าของพวกนั้น นะครับ หลักฐานอย่างที่ว่าครับ เด็กไม่ได้ขึ้นไปตายเองแน่นอน นะครับ ที่เขาเว้นไว้เพราะว่าเผื่อคนคิดไม่ได้ว่า ทำไมเด็กจึง ทำไมจึงไม่สามารถระบุว่าใครทำก็คนรู้ความจริงมันพูดไม่ได้ แต่พยายามจะบอกว่าเป็นลุงพลก็ไม่มีหลักฐาน มันก็ค้างคาอยู่อย่างเงี้ย ต้องยืนกระต่ายขาเดียวแต่ว่าศาล ท่าน ดูจากพยานหลักฐานรายงานวิติวิทยาศาสตร์หรือหลักฐานทาง วิทยาศาสตร์ รายงานทางวิทยาศาสตร์มันไม่มี ก็ไม่มีขนาดแพทย์ยังเดาว่าน่าจะหิวตาย หรือฮิสโตรก เนี่ย ร่างกายไม่ระบุว่ามีการทำให้ตาย แต่เสือกบอกว่าลุงพลทำนะ ตอนนั้นทีมทนายบอกว่าถ้าพวกคุณไม่สามารถระบุว่าใครอุ้มใครอะไรไม่ใช่ไม่มีลุงพลอุ้มไม่มีใครอุ้ม อ้าวแต่เด็กไปตายอ่ะเป้าหมายคือเด็กไปตายเด็กตายบนภูเขามันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องบอกว่า อ่ะถ้าพวกคุณไม่บอกไม่สามารถบอกได้ว่าใครอุ้มไป ไม่มีหลักฐานว่าใครอุ้ม นั้นลูกคุณขึ้นไปอยู่บนภูเขาได้ยังไงแล้วไปตายเนี่ย มันก็เหลือทางเดียวคือระหว่างเหาะขึ้นไป กับเดินขึ้นไป ก็มีสองทางคุณจะเอาอะไร ระหว่างเหาะกับเดิน ถ้าเอาทางนี้นะ พ่อแม่ติดคุก ก็เถียงเป็นเอ็นสิทีนี้เถียงเป็นเอ็นนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ปลาส้มไม่ใช่คือเข้าทางทั้งหมดครับคนพวกนี้เข้าทาง เถียงคอเป็นเอ็นเพราะมันรู้ไงว่าเด็กไม่ได้ขึ้นไปเองพวกนี้มันรู้ครับ มันก็ต้องเถียงสิว่าเด็กขึ้นไปเองไม่ได้ นะครับ ไม่รู้ล่ะ แต่มีคนขึ้นไปดูศพ ตั้งแต่วันที่11 12แล้วไปเห็นด้วย ไม่รู้เป็นใครนะเห็นด้วย นะครับ พอเห็นปุ๊บ ทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลง ทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลง อันดับแรกเห็นเนี่ยอาจจะเห็นเพื่ออยู่ อันดับแรกไปเห็นเนี่ยน่าจะเห็นยังอยู่ ยังมีชีวิต นะ แต่คงไปเห็นความอัตคัดข้างบนเนี่ยนะเรียกว่าอาจจะไป ร้องไห้น้ำตาซึมตาแดงก่ำเพราะว่าไปเห็นสภาพแล้วมันรับไม่ได้ เด็ก ตัวน้อยๆอายุเท่านี้จะต้องไปอยู่ในที่ แบบนั้น ไปกลางคืนก็ลืมเอาเสื้อผ้าไปด้วย ไม่ได้อาบน้ำ อาจจะหรืออาจจะยังเป็นผัก อาจจะยังเป็นผักอยู่ก็ได้ หมายความว่ายังสลบเป็นผักอยู่ก็ได้ แต่รีบมากก็ไม่ได้เอาอะไรไปเปลี่ยนเสื้อผ้า รู้สึกว่าจะจำเสื้อสีกางเกงอะไรก็ไม่ได้จำไม่ได้สักอย่าง นะครับ อาจจะลงมาเอาเสื้อผ้าก็ได้แต่ว่าก็ไม่กล้าขึ้นไปอีก เพราะไปเซลฟี่ไว้แล้วเนี่ย ไปเซลฟี่ไว้แล้วเนี่ย แล้วก็ลงมา แต่กระเป๋ามาแพ็คไว้ก็คงนึกได้ว่าถ้ากูเอากระเป๋าขึ้นไปอีกอ้าวเวรกรรมสิ ก็แสดงว่ามีเด็กขึ้นข้างบน ก็เลยเปลี่ยนแผนไม่เอากระเป๋า จนผลไม้มันเน่า จนผลไม้มันเน่า คือจะเอาขึ้นไปอีกก็ไม่ได้ละ อาจจะมีก็เอ้ยมึงบ้าป่ะเนี่ยมึงขึ้นไปตอนเช้ามึงจะเอา เสื้อผ้าขึ้นไปอีกเดี๋ยวมึงก็ตายกันพอดีเดี๋ยวก็ซวยกันยกแก๊ง ก็เลยเงียบไปเลย ก็ดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็คงอยู่ไม่ได้นะก็คงอึดอัดอึดอัด13อึดอัด14เดี๋ยวก็เจอ อาจจะมีการรายงานว่า รองเท้าพร้อมแล้วรองเท้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวก็เจอ เจอปุ๊บยังไงก็เจอปุ๊บก็พยายามมีคนบอก มีคนไปอยู่ในที่นั้นด้วยว่าถ้าเจอรองเท้าแสดงว่าต้องเจอเด็ก ไปทางนู้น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 แน่เลยทางนู้นแน่เลย เฮ้ เกือบเฮ้ เจอเด็กแล้วเจอเด็กแล้ว นะครับ ใครเห็นด้วยที่ผมพูดนะครับต้องเป็นแนวนี้ครับกดหัวใจรัวๆครับผมกดหัวใจรัวๆนะฮะ ดังนั้น อันนี้เขาวิเคราะห์ดีนะครับก็คือคนที่เอาขึ้นไปคนรู้เรื่องเด็กเห็นเด็กเนี่ย ก็ต้องมีจิตใจรู้สึกว่าเป็นญาติพี่น้องตัวเองนั่นแหละครับ หรือเป็นความรู้สึกที่มันไม่สามารถที่จะ เอาไปทิ้งเอาไปฝังเอาไปนั่นอันนี้เอาดีกว่าอย่างนี้ไหมอย่างนี้ไหมให้เด็กขึ้นไปตายเองก็เอามาเผาเอาอย่างนี้นะอย่างนี้นะอาจจะตกลงกันเพราะว่า ถ้าคนไม่ใช่ญาติพี่น้อง โดยสายเลือดนะครับ ยังไงเขาถ้าคนภายนอกภายในที่มาจากความเกลียดชังกันอย่างรุนแรงจนถึงขนาดต้องฆ่ากันเนี่ย ผมท้าเลยว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยเขาไม่ปัญญาอ่อนเอาขึ้นไปให้เด็ดให้เหนื่อยเอาไปไว้ข้างบนหรอกครับปัญญาอ่อนเลย จริงๆเนี่ยเพราะว่าอาจจะขึ้นไปตั้งแต่วันที่11อาจจะขึ้นไปตั้งแต่วันที่11ก็ได้ ขึ้นไปก่อนอาจจะขึ้นไปก่อนประกาศว่าน้องหายด้วยซ้ำ อาจจะขึ้นไปก่อนอันนี้ประเด็นที่หนึ่งนะครับอาจจะขึ้นไปก่อนเวลาน้องหายก่อนที่จะประกาศว่าน้องหายนะฮะ ก็ได้เพราะตอนนั้นมันยังไม่ฉุกละหก นะครับ อาจจะเป็นไปได้ ดังนั้นถ้าคนอื่นที่ทำตายเนี่ยเขาไม่เอาขึ้นไปวางหาพระแสงอะไรหรอกครับ ถ้าสมมติว่าตายแล้วนะ แต่ถ้าเด็กยังไม่ตายไม่มีใครใจไม้ใช้ละกรรมที่จะเอาเด็กอายุประมาณนี้ผู้หญิงเด็กผู้หญิงด้วย ไปไว้ตนนั้นตนนี้หรอกครับ คือจิตใจโหดร้ายเกินไปไม่มีใครทำได้ครับเพราะว่า ถ้าจะพูดถึงคนทำเนี่ยไม่มีใครโกรธเกลียดเด็ก ไม่มีใครโกรธเกลียดเด็ก คนที่จะทำกับเด็ก ต้องไม่ใช่คนอื่นที่โกรธเกลียดเด็กมันไม่มีใครโกรธเกลียดเด็กครับ ผมเชื่อเลย จะโจรร้อยศพฆ่าร้อยศพเห็นเด็กเดินมาไม่มีใครฆ่าเด็กแน่นอนครับ จะฆ่าไปทำไง ฆ่าแล้วมันได้อะไร ฆ่าแล้วก็จะเสี่ยงกับตัวเอง แต่ไม่มีใครที่จะคิดฆ่าเด็กครับ เห็นด้วยนะครับจะคนชั่วร้ายขนาดไหนครับ คน เลวคนชั่วเห็นเด็กก็ใจอ่อนได้ เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่จะไปเกลียดชังเด็กข้างหน้าแล้วก็ฆ่าเด็ก ผมว่ามนุษย์ไม่มีใครทำได้ครับ ต่อให้คุณเป็นอริกับพ่อแม่เขาคุณก็ไม่สามารถฆ่าเด็กได้ ดังนั้นครั้งนี้จึงไม่ใช่การฆ่าครับอย่างที่ทราบนะมันไปสอดคล้องกับผลชันสูตรไม่มีการฆ่าครับ ครั้งนี้มีทางเดียวคือ ผิดพลาดเรื่องหนึ่งเรื่องใดที่เราไม่รู้ว่าเขาผิดพลาดกันยังไง นะครับ และผิดพลาดนี้ก็ต้อง คงวางแผนให้ดีคิดรอบคอบแล้วว่าจะทำยังไงต่อ ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องทางสายเลือด จึงจะขอร้องหรือแก้ปัญหาเรื่องนี้แล้วกัน ทำยังไงก็ได้นะครับเพื่อให้คนไปเจอว่าตายแล้วเดี๋ยวจะเอามา เพราะเอามาปุ๊บรีบเผาเลย มันผิดสังเกตคือเอามาปุ๊บรีบเผา มันผิดธรรมชาติ ทำไมเอาลงมาปุ๊บต้องรีบเผาเลย เพราะ